มาดูวิธีการตั้งค่าการใช้งานของรุ่น By You V Pro นะครับ By You Pro By You D Pro By You V Pro จะตั้งค่าเหมือนกันนะครับผม รุ่นนี้จะมีโหมดเดียวก็คือโหมด Advanced นะครับผม ค่ามาจากโรงงานเครื่องจะไม่มีรหัสมาให้นะครับผม แต่หน้าจอเราใส่รหัส มันจะเหมือนรหัสผิดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีรหัสให้เราดูคู่มือให้เครื่องก่อนนะครับ
Enter the master code.
แล้วก็ใส่รหัสที่เราต้องการได้เลย
Continue.
ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Enter the master code to verify.
แล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งเพื่อ confirm ตามด้วยสี่เหลี่ยม เครื่องก็จะทวนเลขที่เราตั้งนะครับ
Completed.
อ่า complete แล้วทีนี้ผมจำลองแม่เหล็กก็คือฝั่งมีเสียงตืดตืด เครื่องก็จะล็อกออกมาอัตโนมัตินะครับผม ทีนี้เราจะใส่รหัสเพื่อเปิดเพียวใส่รหัสหนึ่งถึงหกตามด้วยดอกจันรหัส master โอเค เครื่องก็จะปลดล็อกให้นะครับ ประตูก็จะจากแม่เหล็กก็จะจาก สมมุติถ้าปิดประตู เครื่องล็อกอัตโนมัติประตูปิดเรียบร้อยแล้วแต่ประตูหลวมหรือมีโจรมางัดแงะเซ็นเซอร์แม่เหล็กกับตัวเครื่องจากออกจากกันเครื่องจะร้อง alarm ทันทีนะครับ สัญญาณการขโมยนะครับถ้าเราอยู่ในบ้านให้เรากดปุ่ม R ค้างไว้หกวิถ้าอยู่หน้าบ้านให้ใส่รหัส ให้แตะหน้าจอ แตะหน้าจอและใส่รหัส master เพื่อยืนยันการเป็นเจ้าของว่าเราไม่ใช่โจร เครื่องก็จะหยุดร้องนะครับหรืออยู่ด้านในบ้านถอดฝาถ่านออกแล้วก็กดปุ่ม R ค้างไว้หกวิเครื่องก็จะหยุดร้องเหมือนกันนะครับ ต่อมาดูการเปิดเข้าบ้านด้วยรหัสนะครับ กดปุ่มด้านหลังแบบ manual เพื่อให้เครื่องล็อกนะครับกดเปิดจากด้านใน ก็กดปุ่มได้เลยนะครับ
Lock closed.
เปิดรหัสด้วยรหัส ตามด้วยดอกจัน โอเคเครื่องก็จะปลดล็อกให้นะครับ ต่อมาถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนรหัส master code ทำยังไง แต่ต้องจำรหัส master เดิมให้ได้นะครับถึงจะเปลี่ยนได้นะครับแต่หน้าจอใส่รหัส master เดิม กดปุ่ม R ด้านหลังหนึ่งครั้ง
Menu options. Enter the number.
ไปที่เลขหนึ่ง
Changing the master code.
Change Master Code ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Enter the master code.
แล้วก็ใส่รหัสใหม่นะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Enter the master code to verify.
ใส่รหัสใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยสี่เหลี่ยม เครื่องก็จะทวนรหัสใหม่นะครับ
Completed.
Completed
Star for setting
ทำเมนูอื่นกดดอกจันจบขั้นตอนกดปุ่ม R เลยนะครับ
Completed.
Completed โอเคกดล็อก ลองเปิดด้วยรหัสเดิม หนึ่งถึงหก เปิดไม่ได้แล้วรหัสใหม่ก็จะเป็นหนึ่ง หกตัว นะครับโอเค ทีนี้มาดูการเพิ่มผู้ใช้งานด้วยรหัสนิ้วมือหรือการ์ดนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากการเพิ่มรหัสยน user ให้คนอื่นในบ้านนะครับใส่รหัส master ก่อน กด R
Menu options. Enter the number.
นะครับผมแล้วก็กดสอง
User codes registration.
อ่า user อ่า user code regist นะครับผมตามด้วยสี่เหลี่ยม
Press one to register a user code.
หนึ่ง add สามลบกดหนึ่ง
Press three to delete.
ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Register a user code. Enter the number of the user to register the user number, not the code.
อ่าแล้ว ก็ใส่ number ไอ ดี นะครับ ผมของลำดับผู้
Then press the hash to continue.
ใช้งานก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับผมจนถึง หนึ่งร้อยอ่าศูนย์ หนึ่ง สี่เหลี่ยม
Enter the user code.
อ่าแล้วก็ตั้งรหัสให้บุคคลนั้นได้เลยนะครับ
Hash to continue.
สมมติอ่าสองตามด้วยสี่เหลี่ยมอ่ามันก็จะทวนที่เราตั้ง
Completed.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว กด R
Press the star for an completed.
โอเค เปิดด้วยรหัส user ที่เราตั้งให้
Closed.
คนในบ้านเมื่อกี้นะครับ ตามด้วยดอกจัน เครื่อง unlock แต่รหัสนี้จะตั้งค่าเครื่องไม่ได้
Lock open.
จะใช้แค่เปิดได้เท่านั้นนะครับ โอเค ต่อมามาดูการ add นิ้วมือ โอเค ใส่รหัส master ก่อน ตามด้วยปุ่ม R ด้านหลัง
Menu options. Enter the number.
โอเค นิ้วมือไปที่สาม
Credential registration. Press the hash to continue.
ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Menu options. Enter the number.
หนึ่งลบอ่าหนึ่ง add สองลบเหมือนเดิมนะครับผม กดหนึ่ง
Fingerprints registration.
Fingerprint Register กดสี่เหลี่ยม
Press the hash. Press one to register a fingerprint. Press three.
อ่าหนึ่ง add
Register a fingerprint.
ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Enter the number of the user to register the user number, not the code.
ก็ใส่ number เมื่อกี้รหัส เป็น ศูนย์ หนึ่ง แล้ว finger ต้อง เป็นศูนย์สอง
Then press the hash to continue.
นะครับ
Enter your fingerprint one after another.
อ่าจะ ขึ้นหนึ่งถึงแปดให้เราแตะนิ้วแปดครั้ง
The fingerprint is registered.
หนึ่ง สองเลขจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับสาม
The fingerprint is red.
สี
The fingerprint is registered.
่ ห้า
Enter the same fingerprint again.
หก เจ็ดเอาให้ทั่วปลายนิ้วเรานะครับ เอียงซ้ายเอียงขวา
The fingerprint. The fingerprint is.
นะครับ ตอนเราเปิดมันจะง่าย
The fingerprint is red. The fingerprint is completed.
อ่า complete จะขึ้นดอกจันอย่าง
Press the star for an additional registration.
เดียวนะครับ ถ้าเราจะ add คนต่อไปให้กด ดอกจันแล้วก็ใส่
Or press the R button to end.
number ศูนย์สามศูนย์สี่ ไป ถ้าจบขั้นตอนแล้วให้กดปุ่ม R
Completed.
complete อ่าลองเปิดด้วยนิ้วมือ
Lock closed.
นิ้วที่ไม่ได้ add ก่อนนะครับอ่าอีกนิ้วที่ add อ่าเปิด ได้นะครับ
Lock open.
ถ้าลบก็แค่เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสามนะครับอ่าในคู่มือเลย เดี๋ยวต่อมาเราจะมา add <coughs> การ์ดนะครับผม การ add การ์ดก็คือใส่รหัส master เหมือนเดิมทุกครั้งเพื่อยืนยัน เข้าเมนูนะครับ กด R
Menu options. Enter the number.
add การ์ดกับนิ้วมือก็เลขเดียวกันกดที่สาม
Credential registration.
Credential นะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Press the hash to continue. Menu options. Enter the number.
สอง หนึ่ง หนึ่ง
Fingerprints registration.
อ๋อหนึ่งคือ Fingerprint สอง คือการ์ดนะครับแล้วก็
Press the hash to continue. Cards registration.
การ์ดตามด้วยสี่เหลี่ยม
Press one to register a card. Press three to delete a card.
อ่าหนึ่ง add สามลบการ์ดเรา add
Register a card.
สี่เหลี่ยม
Enter the number of the user to register the user number, not the code.
อ่า เราต้องจำว่าเรา add มาได้ กี่คนแล้ว
Then press the hash to continue.
นะครับผม เมื่อกี้เราศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองไปแล้วเราต้องศูนย์ สามนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมอ่า
Touch a card on the reader.
อ่า touch อ่าการ์ดเอาการ์ดมาแตะตรงตำแหน่งสัญลักษณ์ อ่านะครับ ก็จะตามด้วยสี่เหลี่ยม
Completed.
complete นะครับผม ถ้าเราจะ add เพิ่มกดดอกจัน
The number of the user.
ศูนย์ สาม แล้ว ศูนย์ สี่ ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Touch a card.
อ่าแล้วก็เอาการ์ดใบใหม่มาแตะอันนี้อ่าอันนี้การ์ด Rabbit บี ที เอส อ่าไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ไม่รองรับการ์ด Rabbit โอเค จะเป็นการ์ด Yale เท่านั้นนะครับ อ่าใบที่สองตามด้วยสี่เหลี่ยม อ่าโทษที
That card key is already used.
อ่า อ๋อการ์ดใบเดิมมา add ซ้ำมันจะขึ้นเหมือนเมื่อกี้ error นะครับ ถ้าเคย add ไปแล้วต้องใบใหม่ เรียบร้อยกดสี่เหลี่ยม
Completed.
complete นะครับ
Star.
ไม่ทำแล้วจบขั้นตอนกด R
Completed.
โอเคอ่ากดล็อก
Lock closed.
เปิดด้วยการ์ดนะครับผม รุ่นนี้ก็จะมีข้างล่างคือที่จำแบตเก้าโวลต์สี่เหลี่ยมนะครับผมก็จะเป็นรูกุญแจด้วยเลยนะครับผมใช้กุญแจฉุกเฉินเปิดได้นะครับ